ต่อไปนักเรียนมาดูตัวอย่างที่2ตัวอย่างที่2เป็นรูปปริซึมสี่เหลี่ยม นะคะ ปริซึมสี่เหลี่ยมโดยถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยมันจะมองเอ๊ะอันไหนว่าจะเป็นฐาน เพราะมันเป็นสี่เหลี่ยมทุกหน้าเลยจะเอาด้านไหนเป็นฐานดี นักเรียน เอาด้านไหนเป็นฐานก็ได้ได้เหมือนกัน นะคะเอาด้านไหนเป็นฐานก็ได้ยังไงเราก็ต้องหาพื้นที่ทุกหน้าอยู่ดีแล้วก็มาบวกกันทั้งหมด เพราะฉะนั้น ทั้งหมดนี้มีกี่หน้า 1 2 3 1 2 3 4 5 6น่าจะ6หน้ากล่องนี้มี6หน้า ทีนี้ฐานครูจะเลือกเอาด้านข้างนี้สองข้างนี้ครูจะเขียนให้ดูนี่ นะคะสองด้านข้างนี้เป็นฐานแล้วกันครูจะเอาขวากับซ้ายเป็นฐาน ซึ่งฐานมันจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าทั้งหมดเลย กว้าง2ตัวนี้กว้าง2ยาว3ฐานเป็นกว้าง2ยาว3ก็คือกว้างคูณยาวหมดเลยอันนี้ง่ายนะคะเราก็จะมาทำเหมือนเดิม กล้องไม่โฟกัสวิธีทำ ตั้งสูตรเลย สูตรของเราก็คือสูตรกว้างๆของเราก็คือ พื้นที่ผิวปริซึม มีค่าเท่ากับพื้นที่ฐาน บวกพื้นที่ผิวข้าง พื้นที่ผิวข้าง พื้นที่ฐานบวกพื้นที่ผิวข้าง เราจะมาหาพื้นที่ฐานก่อนแล้วก็พื้นที่ฐาน ของเราเราหาพื้นที่ฐานก่อนนะ ขีดเส้นก่อนหนึ่งเส้น พื้นที่ฐานของครูก็คือเอาขวากับซ้ายของรูปนี้ ขวาซ้ายนี่ กว้างเท่าไหร่คะจากรูปนี้ นี่คือฐานของครูคือครูเลือกมา กว้าง2ยาว3เขาว่าใส่สูตรเลยเท่ากับกว้างคูณยาว กว้างคูณยาว ก็ใส่ตัวเลขเข้าไปกว้างคูณยาวของเราก็คือ2คูณ3เท่ากับเท่าไหร่คะ6เท่ากับ6หน่วยเป็นอะไร ตารางเมตรเพราะว่าความยาวเขาระบุเป็นเมตรนะคะหน่วยของเราจะกลายเป็นตารางเมตร เสร็จแล้วฐานได้นี่ได้1ฐานนะ แต่ฐานมันจะต้องมีกี่ฐานลูก2ฐานแล้วมันต้องเท่ากันด้วย เพราะฉะนั้นคูณ2เข้าไปเลย ก็จะได้ พื้นที่ฐานทั้งหมดเท่ากับ6คูณ2เท่ากับ12ตารางเมตร ครูจะใส่สัญลักษณ์ตรงนี้ไว้ก่อน อันนี้คือเราหาพื้นที่ฐานสำเร็จแล้วนะคะ สัญลักษณ์ชาร์ปสีแดงเนี่ย ต่อไปขั้นตอนต่อไปคือหาพื้นที่ผิวข้าง เราก็จะมาเขียนพื้นที่ผิวข้าง พื้นที่ผิวข้าง เนื่องจากรูปสี่เหลี่ยมอ่ะกล้องไม่โฟกัส เนื่องจากรูปสี่เหลี่ยมอันนี้ลูก มันมีฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยม และทีนี้ด้านข้างก็คือนี่ด้านข้างด้านที่1คือข้างบนนะ ดูนะ ด้านข้างด้านที่2คือด้านข้างด้านหลัง ด้านข้างด้านที่3คือด้านล่าง เห็นไหมคะ ด้านข้างที่3คือด้านล่าง ด้านข้างด้านที่4ก็คือด้านหน้า นี่ มีอยู่4ด้าน พื้นที่ผิวข้างมีอยู่4หน้า เราจะต้องหาพื้นที่4หน้า แต่เผอิญว่ามองดูแล้วด้านที่มันอยู่ตรงข้ามกัน มันเป็นยังไงลูก เท่ากันไหม เท่ากัน หน้ากับหลังเท่ากัน บนกับล่างก็เท่ากัน เพราะฉะนั้นเราหาด้านหน้าอย่างเดียวแล้วเราคูณ2เราจะได้หน้ากับหลัง เข้าใจไหม เราหาแค่ข้างบนอย่างเดียว เราจะได้บน แล้วเราคูณ2เราจะได้บนกับล่าง เพราะมันเท่ากัน แล้วก็คูณ2เข้าไป เพราะฉะนั้นครูจะเขียนแบบนี้นะคะ พื้นที่ผิวข้าง1บวก2ก็คือด้านที่1กับด้านที่2ซึ่งมันเป็นด้านตรงข้ามกันนะคะ มันจะคูณ2ได้ ครูจะเอาด้านที่1กับด้านที่2คือหน้ากับหลังก่อน หน้ากับหลังนะ ด้านหน้านะ ด้านหน้ากว้างเท่าไหร่ลูกกว้าง3ยาวเท่าไหร่คะ ยาว4กว้างคูณยาว กว้างคูณยาวก็คือ3คูณ4มีค่าเท่ากับ12ตารางเมตร แต่ว่าเผอิญมีกี่หน้าที่เท่ากันที่เท่ากับ12ตารางเมตรมี2หน้าก็จะได้12คูณ2เท่ากับ24ตารางเมตร อันนี้เราได้พื้นที่ผิวข้างด้านที่1กับด้านที่2เสร็จแล้วนะ ก็คือหน้ากับข้างหน้ากับข้างหลังแล้วนะ ทีนี้มาหาข้างบนกับข้างล่าง ทีนี้ข้างบนกับข้างล่าง ข้างบนกว้างเท่าไหร่ กว้าง2ยาวเท่าไหร่ ยาว4กว้าง2ยาว4นะคะ ครูก็จะมาเขียนตรงนี้เป็น3บวก4ก็คือพื้นที่ด้านที่พื้นที่หน้าที่3และหน้าที่4รวมกันนะคะ ก็กว้างคูณยาวเหมือนเดิม กว้างคูณยาว เมื่อกี้เราบอกว่าเท่าไหร่นะ ยาว 4 กว้าง 2 เนาะ กว้าง 2 ยาว 4 2 4 2 เป็น 8 ได้เป็น 8 ตารางเมตร แต่ทีนี้ต้องคูณ 2 เพราะมี 2 หน้า 2 คูณ 8 2 8 เป็น 16 ตรเมตร นี่นะ ที่ครูวงกลมนี่ คือด้านที่ 1 กับด้านที่ 2 อันนี้ด้านที่ 3 กับด้านที่ 4 บวกกัน ทีนี้เอาทั้ง 2 อันนี้บวกกันจะได้เป็นพื้นที่ผิวข้างทั้งหมดนะคะ ดังนั้นครูจะมาเขียน ดังนั้น พื้นที่ผิวข้างเท่ากับ 24 บวก 16 มีค่าเท่ากับ 40 ตารางเมตรนะคะ นี่ครูใส่เครื่องหมายชาร์ปก่อน เพราะว่าอันนี้คือเราหาได้สำเร็จ ดังนั้นพื้นที่ผิวปริซึมทั้งหมด พื้นที่ผิวปริซึม ซึ่งเราจะต้องหาว่าพื้นที่ฐานบวกพื้นที่ผิวข้าง เราถึงจะได้ทั้งหมดพื้นที่ฐานที่เราหาได้ ก็มาดูตรงเครื่องหมายชาร์ปก็ 12 พื้นที่ผิวข้างที่เราหาได้ก็คือเท่าไหร่คะ 40 ก็จะเป็น 12 บวกกับ 40 มีค่าเท่ากับ 52 ตารางเมตร เป็นคำตอบสุดท้ายนะคะ การหาพื้นที่ผิวของปริซึมสี่เหลี่ยมเรียบร้อย 52 ตารางเมตร